โรงเรียนวรกิจพิทยา โรงเรียนสามัญศึกษา ก่อตั้งขึ้นมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ผู้บริหารโรงเรียนวรกิจพิทยา ได้แก่ นายพนุศักดิ์จำเดิม ผู้ที่มีความคิดก้าวไกล สร้างเด็กที่มีคุณภาพมาอย่างมากมาย มีหลักสูตรที่ทันสมัย และแหล่งรวบรวมความรู้ให้กับนักเรียน โรงเรียนวรกิจพิทยา เปิดรับนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม และประถม หนึ่งถึงหก กับโครงการเรียนดีเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ เริ่มปีการศึกษาใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยหลักสูตรเกณฑ์กลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในภาควิชาคณิตศาสตร์ สนุกกับการเรียนรู้ที่เด็กๆชอบ เข้าใจง่ายกับแนวการสอนแบบ e-learning สนุกและคุ้นเคยกับสื่อต่างๆ คอมพิวเตอร์และแท็บเล็ต จำนวนนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อหนึ่งห้องเรียน มารยาทงาม ความรู้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ที่เดียวที่ให้คุณและลูกๆมากกว่าใคร โรงเรียนวรกิจพิทยา ถนนพหลโยธิน ใกล้สำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวเต็ม โรงเรียนดีๆเดี๋ยวนี้หาไม่ง่าย โรงเรียนวรกิจพิทยา โรงเรียนดีที่คุณวางใจ